สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสาสีแล้วนะคะ วันนี้นะคะสาสีจะพูดเรื่องเกม e-sport ค่ะ แต่ว่าเกม e-sport ที่สาสีจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือเกม Free Fire นั่นเองค่ะ แต่ว่าหัวข้อที่เราจะพูดเรื่องเกม Free Fire วันนี้ โอ้ยลิ้นพัน เอาใหม่ แต่ว่าที่สาสีจะมาพูดเรื่องเกม Free Fire วันนี้นะคะ จะเป็น 5 อันดับบุคคลที่เล่นเกม Free Fire เก่งในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ดราม่านะคะ วันนี้นะคะศศิจะพาทุกคนไปจัดอันดับ 5 คนที่เล่นโหด แล้วก็แบบว่าจะบอกด้วยว่าแนวทางการเล่นเขาตอนเนี้ยตั้งแต่ตอนที่เขาแบบยัง stream Free Fire จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาแบบทำอาชีพอะไรอยู่หรือว่ายังเล่นเกม Free Fire อยู่ไหมหรือว่าเลิกเล่นไปแล้วแล้วว่าไปเล่นเกมอื่นอะไรอย่างงี้ถ้าคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มจากอันดับที่ 5 ค่ะอันดับที่ 5 นะคะศศิให้เป็นพี่พบพาซ่านั่นเองค่ะ ในช่องเขาชื่อพบพาซ่านะคะ มีผู้ติดตาม 9.39 ล้านคนนะคะ
Wow.
ส่วนตัวช่องพี่พบพาซ่าเนี่ยทำเป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิว skin ปืน รีวิว skin ตัวละคร แล้วก็รีวิวชุดต่างๆในแต่ละซีซั่นที่ GM เนี่ยได้เอาเข้ามาใหม่นั่นเอง คลิปพี่เขาเนี่ยไม่ได้มีดีกรีแค่การรีวิว skin นะ แต่ว่าคลิปพี่เขาเนี่ยเล่นแบบโหดมาก เขาจะมีคู่หูเขาที่จะแบบว่าจะลงแบบว่าไปเล่นเพื่อรีวิวเนี่ย แล้วก็เป็น solo rank 1-4 ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การเล่นของเขา การรีวิวของเขาไม่มีคำว่าน่าเบื่อค่ะทุกคน เพราะว่าเขา entertain แบบเด็กๆแบบได้ดีมาก คือแบบสามารถดึงเราไปอยู่ในจุดๆนั้นได้ว่า อุ๊ยแบบนี่คือการเล่นของเขา แล้วก็แบบ skin ปืนเขาอะไรเงี้ย คือเขารีวิวหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหม่ ปืนเก่า แล้วก็ skin ปืนใหม่ ปืนเก่าที่แบบว่าจะเป็นเคยกลับมาขายหรือว่าเป็นขายอยู่ณปัจจุบันอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปลำดับที่ 4 ค่ะ จริงๆเนาะลำดับที่ 4 เนี่ยที่ให้ก็จะเป็นพี่การินนั่นเองค่ะ แต่ว่าพี่การินนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือเขาก็มี stream Free Fire เนาะ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้เขาจะไม่ได้กลับมาเล่น อาจจะไปอยู่แบบว่าแนว roleplay ตอนนี้เขาก็อยู่น่าจะอยู่ TikTok เนาะ เป็น stream ติ๊กใน TikTok แทนอะไรประมาณนี้เนาะ ผู้ติดตามก็อาจจะไม่แน่ใจเดี๋ยวชาสีจะแปะไว้ให้ข้างหน้านะคะโดยเมื่อก่อนเนาะเขาจะมีเป็น the gang ของเขาของพี่การินพูดอย่างเงี้ยถ้าแบบเด็กมาดูเงี้ยก็คือจะรู้เลยว่า The Gang เนี่ยคือมีใครบ้างเนาะไม่ต้องพูดถึงอะไรทีเดียวเชียวแล้ว skill การเล่นเมื่อก่อนเขานะ คือก็โหดไม่แพ้กันนะทุกคน แต่ว่าของพี่เขาเนี่ยเมื่อก่อนจะเล่นเป็นแนวแบบว่า เล่นแบบสนุกสนุกเออ เล่นแบบสนุกสนุกไม่ได้มีอะไรเครียด แต่ว่า skill การเล่นเขาเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครนะจ๊ะ บอกเลย ต่อไปนะคะทุกคนลำดับที่ 3 นะคะลำดับที่ 3 เนี่ยศศิให้เป็น CGGG 1นั่นเองก็คือ หรืออย่างหนึ่งว่าพี่เต๋านั่นเองนะคะ เมื่อก่อนเนาะพี่ก็จะทำ YouTube แนวการเล่น solo rank 1-4 อะไรอย่างงี้ เป็นแบบว่าการทำลงคลิปสั้นใน YouTube เนาะคลิปพี่เขาก็จะยาว 10 ถึง 20 นาทีเหมือนกันเนาะเหมือนพี่พศพาซ่าเลย skill การเล่นเขาเนี่ยคือแบบ จะให้เป็นแบบเบอร์หนึ่งในใจเลยได้ไหมเออ ทุกคนคิดว่าไง เออ แต่ว่าทำไมถึงมาจัดอันดับที่ 3 ก็ไม่รู้ เออใช่ปะล่ะ skill การเล่นเขาก็คือแบบว่าดีมากนะคะทุกคน ซาซีเองยังชอบเลยที่แบบว่า พี่เขา แบบเปิดหน้า แต่ว่าซาซีชอบตอนพี่เขาปิดหน้า เพราะว่า ตอนนั้นคือเขาจะแบบปิดหน้าแล้วพูดเสียงหล่อ เออ แบบปิดหน้าพูดเสียงหล่อ แต่ว่าพอมาแบบเปิดหน้าเขาก็เริ่มแบบว่ามีบุคลิกที่แบบรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น ก็เลยแบบอาจจะทำเสียงแบบ ไม่ได้หล่อเหมือนเมื่อก่อนก็ เหมือนจะมีทำคลิปอยู่เนาะก็เดี๋ยวจะแปะช่อง TikTok แล้วก็ YouTube ให้ด้านข้างนะคะ ส่วนตัว CGG 1เนาะ เออ พี่เต๋าก็จะทำคลิป คล้ายๆแบบ เล่นปืนแบบลงไปหยิบปืนไหนเล่นทั้งเกม เออแบบ solo rank ไม่ก็ feel ประมาณแบบ เป็นเหมือนท้าทายตัวเองในการเล่นเนาะแบบ 44 40 kill 20 kill หัวทั้งเกมอะไรประมาณนี้ ต่อไปนะคะลำดับที่ 2ลำดับที่ 2 สะสีเนี่ยให้เป็น ป่าโจค่ะทุกคน มีใครรู้จักป่าโจเปล่า ถ้ารู้จักป่าโจนี่ไม่เด็กกันแล้วนะ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ก็อาจจะมีเด็กอยู่ เออ รู้พูดถึงป่าโจ ป่าโจเนี่ย เมื่อก่อนนะคะ จะทำเป็นแบบการ stream คือเมื่อก่อนซาชิก็ติดพอๆกัน กับ CGGG เนาะ ก็คือแบบป่าโจเนี่ยเขาจะเน้น stream ใน Facebook เมื่อก่อนเนี่ยซาซิก็จะชอบดูเขานั่งไลฟ์ใน Facebook แล้วก็เล่นเกม Free Fire และ ที่ชอบเนี่ย คือไม่ใช่แบบว่าการเล่นนะ แต่เป็นการพูด เขาจะเล่นเนาะแล้วเขาก็จะเปิดไมค์แล้วก็พูดคนในทีมเจอสาวเขาก็เตาอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วประเด็นคือเขาชอบแหกปากกรีดวีดวาดเวลาเล่นแหละแก ต่อไปเดินทางมาถึงลำดับที่1ลำดับที่1เนาะทุกคนก็คงจะรู้จักแหละ ต้องรู้จักคนนี้เรารู้จักแน่นอนสำหรับเด็กๆเนาะหรือว่าคนที่โตตามศศิกันมาหรือว่าโตตาม พี่เขามาเนาะลำดับที่1นะคะศศิให้เป็นพี่เนมค่ะช่องพี่เนมเดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้เนาะ ค่ะพี่เนมนะคะมีผู้ติดตาม 7.83 ล้านคน การเล่นของเขาก็จะเป็นแนวการแบบ stream ถ้าจำไม่ผิดใน YouTube หรือเปล่านะประมาณนั้นใน YouTube แล้วก็มีทำเป็นคลิปสั้นก็เล่นสนุกเฮฮาไม่ก็ทำเป็นคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับในเกมแบบเกรียนตบเกรียนเด็กเกรียนอะไรพวกนี้แบบเกรียนเด็กเกรียนโน่นเกรียนเพื่อนตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะ skill การเล่นเขาเนี่ยคือแบบ Amaze มาก <laughs> Amazing มาก ดีดีแบบศศิก็แบบ แบบชอบตอนแรกศศิไม่รู้จักจนมีน้องแบบ เล่นเกมสายแบบ Free Fire เนาะแบบเฮ้ยพี่คนนี้เก่งนะเนี่ยเก่งนะอะไรเงี้ยแต่ช่วงแรกๆพี่เนมเขาก็ปิดหน้ามาตลอดแล้วก็เพิ่งจะมาเปิดช่วงหลังเนาะ ตอนนี้ปัจจุบันนะคะพี่เนมก็ยังมีเล่นเกม Free Fire อยู่ลงใน YouTube แล้วก็มีเกมอื่น เนาะคอนเทนต์ก็โตตามอายุ ตอนนี้ ก็ไม่ได้แบบว่า stream เกมแบบเดียวเนาะตอนนี้ก็แปรผันจากสตรีมเมอร์กลายเป็น จะพูดว่า CEO ได้ไหมเพราะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจสบู่ เฟด้า คนซื้อเยอะมากแล้วเขาบอกว่าดีมากค่ะทุกคน ใครอะ แปะก่อน นี่สามารถติดตามพี่เขาได้ทั้งใน YouTube TikTok นะคะก็แบบติดตามดูคือพี่เนมเล่นเก่งมากจริงแล้วยอมรับเลยว่าพี่เนมเล่นเก่งอันนี้ คือ เลือกมาแบบว่าตั้งใจมากนะว่า5อันดับที่จะมาแบบพูดทุกคนดูอ่ะมัน ก็บอกแล้วเนาะแบบความคิดเห็นส่วนตัวแบบน้องๆอาจจะชอบคนอื่นก็ได้แต่ว่าในห้ามดับในใจพี่ศศิ <laughs> พี่ศศิก็จะมีประมาณนี้นะคะก็ตามลำดับเลยถ้าน้องๆคนไหนเนาะชอบเล่นเกม Free Fire หรือว่าอยากแบบว่าเล่นจัดอันดับก็ คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยเนาะแบบเรียงมา1 2 3 4 5ให้ใคร5อันดับแรกที่แบบขวัญใจเราอะไรอย่างงี้เชื่อล่ะสำหรับวันนี้พี่ศศิต้องขอลาไปก่อนแหม สำหรับวันนี้ศศิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย โอ้ย ยังไม่จบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับศศิด้วยนะคะ วันนี้ศศิต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ